สวัสดีครับ ตอนนี้เรา <laughs> แจ็คพอตแตกอีกแล้ว อาการรถตอนนี้คือดับสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ดับกลางอากาศเลย โชคดีมากพี่ด็อปมาช่วย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้สันนิษฐานอย่างเดียวก็คือน่าจะเป็นที่แบต ว่าแบตอาจจะหมดนะ เพราะเมื่อกี้เนี้ยไฟก็ขึ้นอยู่ ไฟก็ขึ้นอีกแล้ว โอ เค
ไปยัง
ตายละ ไม่จำมันจะ
ฮะ เสร็จเอ้ยเอ้ยกินไม่ได้
นั่น
เอ้ย
หินดีด อ้าวแบตจริงด้วย
ด้วย แบบเสีย
แบต แบตหมดแน่นอนถ้าอย่างเงี้ย
แบตพัง
ฮะ
แบตพังเปลี่ยนแบต
ขอบคุณมากครับ
ไม่จำสตาร์ทติดประโยชน์
โอ้ ไม่เดาผมตายแน่เลยเนี่ยดูสภาพผม
แล้วไฟมันดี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 แสดงว่าแบตแสดงว่าแบตแบตมันหมด
ครับ
เออนี่ไม่ชอบพี่กันเพราะต่อไอ้นี่ติดเลย
ครับ เพิ่งเรียนเสร็จมาเลย
เอ้ยได้แล้วพี่จะได้ไป
โอเคมากครับ